วัตถุประสงค์หลักกิจกรรมหลัก ก็เพื่อ พัฒนาผู้ประกอบการไทย ให้เข้าสู่เวทีการค้าระหว่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ใน อาเซียน โดยเน้นให้ผู้ประกอบการไทย มีความรู้มีความเข้าใจ ในการก้าวเข้าสู่ ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
โอ้แล้วขงเบ้งล่ะ ก็สุดยอดแล้วยังให้ความเคารพแล้วก็ก้ม ก้มหัวให้กับ ผู้ ที่นอบน้อมถ่อมตน โอ้นอบน้อมถ่อมตนนี่เป็นอันดับสูงสุดเลยไม่ว่าคุณจะไปประเทศไหนก็ตามถ้าเอานิสัยเอากิริยาท่าทางอย่างเช่นเมื่อกี้ท่านรองนะฮะมาถึงการพูดจาการตาสวัสดีอย่างเงี้ยโอ้คุณไปไหนคุณมีแต่คนเขา รับคุณ
โอกาสของอินโดนีเซียกับผู้ลงทุนทั้งหลายเนี่ยนะครับ นะฮะไม่ว่าจะลงทุนขายเข้าไปหรือลงทุนไปตั้งฐานหรือจะไป เอาสินค้าเข้ามาหรือจะร่วม เจ วี กันมีโอกาสเยอะเพราะวันนี้โอกาสเปิดแล้วไม่เหมือนในอดีต
นั่นอาจารย์กำลังจะบอกว่าเรามีโอกาสในการที่จะเป็น
นะครับ
joint venture กับนักธุรกิจของเขา
เยอะเยอะครับเยอะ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 ครับ
นะคะหาช่องทางทำ joint venture ได้
เยอะครับเยอะครับแล้วอย่างที่เมื่อกี้ที่อาจารย์บอกมันไม่ใช่แค่อาหารการเกษตรอย่างเดียวจริงๆธุรกิจบริการนะฮะอาจารย์ณรงค์นะจริงๆเยอะมากซึ่งเขาเองขาดคือขาดธุรกิจบริการนี่เยอะมากคือไม่มีฝีมือเหมือนเรา
ใช่ไหมคะ
กลุ่มในอินโดนีเซียที่เคยได้คุยกันเนี่ยเขาก็อยากจะเอาขนมไทยเนี่ยเข้าไปขายที่นั่นแต่ว่าต้องไปผลิตที่นั่น อย่างเงี้ยถ้าทางผู้ประกอบการไทยสนใจอันนี้ก็จะเป็น เป็นโอกาสที่ดี แต่ว่าต้องจัดมาจัดรูป format ของการจัดการให้ดีด้วย เพราะว่าในนั้นเนี่ยเราก็มีประสบการณ์ในเรื่องของ การ หา counter party ที่เป็น local เป็นคน local นะครับ ซึ่ง ส่วนใหญ่ในอิทธิพลของการทำธุรกิจที่นั่นจะตกอยู่ในมือของ คนจีน ที่อินโดนีเซียจะมีสองกลุ่มใหญ่ๆก็คือกลุ่มแรกเป็นกลุ่มคนจีน อีกกลุ่มนึงเป็นกลุ่มของ เขาเรียกมาเลอินโด กลุ่มนี้ก็จะอยู่ในพวกของพวกงานราชการ แต่ว่ากลุ่มอำนาจทั้งหมดนะครับ
หมวดอาหารเกษตรของ เอส เอ็ม อี เนี่ยไม่ใช่อยู่ดีๆง่ายๆที่จะมีสินค้า พร้อมที่ส่งเข้าไปแล้วขายโครมเดียวเลย
ค่ะ
เพราะก็ต้องไปหาคู่ค้าที่จะนำเข้าอีกแต่ถ้าเป็น เอส เอ็ม อี ที่สามารถมีเสน่ห์มีมีฝีมือตัวเองเนี่ยนะจะไปหาคู่ที่จะทำร่วมกัน
อืม
โอกาสสูง เครื่องประดับ confirm ครับเราเยี่ยมเก่งกว่าเขาเยอะโดยเฉพาะ
อืม
เอส เอ็ม อี นี่เหมาะที่ไปหาคู่ให้ได้กัน
ค่ะ
ค่อยพัฒนาขึ้นมากันนะครับ แฟชั่นผมมั่นใจว่าเราเยี่ยมในหมู่เกาะใหญ่ที่เมื่อกี้คุณพีทบอก
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นเป็นพวกผ้าห่มนะฮะนะผมว่าจีนกินอยู่เราสู้เขาไม่ได้
อาค่ะ อ๋อค่ะ อา
จีนเรากินเราคงสู้ราคาจีนไม่ได้
อา
นะแต่ผมอยากเน้นอันหนึ่ง ผมว่าธุรกิจบริการ นะฮะซึ่งเป็นเสน่ห์ของเรามากๆนะฮะในอาเซียนหรือว่าทั่วโลกเองเนี่ยก็ยอมแพ้เราเมื่อกี้ยกตัวอย่างเล่นๆนะฮะไอ้ร้านแต่งเล็บทำเล็บเนี่ยนะฮะโอ้โห นะฮะ เอส เอ็ม อี นี่ถ้าไปเปิดเป็นแฟรนไชส์ได้นะฮะเยี่ยม
Short term perspective คือคนอินโดนีเซียเนี่ยส่วนใหญ่นะสายตาสั้นไม่ใช่สายตาสั้น คิดสั้นๆ ไม่ได้คิดยาวๆ พอไปถึงห้างไม่ได้วางแผนก่อนนะฮะไม่ได้วางแผนก่อนไปปุ๊บนะเพราะฉะนั้น impulse buying นี่เยอะมากเลย สินค้าคุณเสื้อผ้าหน้าผมหน้าสวยหรือว่าหรือว่าอยู่ๆซื้อหนึ่งแถมหนึ่งหรือว่าโอ้โหซื้อตรงนั้นแหละฮะไม่มี plan นะเดินเข้าไปปุ๊บไปเลยฮะแล้วก็เขา afford ไหวเขาซื้อเลยนะฮะอินโดนีเซียเป็นมุสลิมชอบตรงนี้ฮะ love gathering เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาบอกเอ้ยมัน community มันเยอะมาก อย่างวันอาทิตย์เนี่ย ผมก็เจอเพื่อนผมขายจักรยานผมไปเลย วันอาทิตย์เขาปิดถนนธรรมรินทร์เหมือนก็ปิดถนนสีลมเงี้ยขี่จักรยาน ทั้งวัน อะไรเงี้ยหรือครึ่งเช้ากลางวันรถไม่ให้เข้า ก็จะให้ขี่จักรยานเมื่อเราขี่ไป แล้วยาวมากถนนธรรมรินทร์นะฮะเดี๋ยวพวกเราก็จะไปเจอ รถติดนะฮะอยู่ที่นู่นที่ไม่ดีก็คือเรื่องของรถติด แล้วก็เรื่องของศาสนานะ ลองลองจากศาสนามุสอิสลามก็คือศาสนาคริสต์เพราะงั้นวันอาทิตย์ก็จะเห็นโบสถ์มันแน่นเอียดเลยนะฮะ
มาพูดถึง Key Success Factor ใน ในอุตสาหกรรมผมเนี่ยนะ Success Factor ของผมมีอยู่อย่างเดียวก็คือ processing กับ preservation เรื่องของอาหารเนี่ยนะครับคุณภาพของอาหารระหว่างอาหารที่มีคุณภาพกับความสด กับคุณภาพของอาหารที่ไม่มีความสด ราคาต่างกันมากมายนะครับเพราะนั้นอุตสาหกรรมใน Frozen Food เนี่ยหลักเกณฑ์มีอยู่อย่างเดียว Key Factor อย่างเดียว ต้องสดและก็รักษาความสดให้ได้ ในห้องนี้ผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยเป็นแม่บ้าน ทันทีที่ท่านซื้อกุ้งกลับมาจากบ้านเนี่ยท่านทราบไหมครับ ถ้าท่านเด็ดหัวกุ้งนะครับ แล้วเอาน้ำเกลือสักนิดหน่อย แช่กุ้งแล้วก่อนจะใส่ห้อง freeze เนี่ยอาหารท่านจะสด กุ้งของท่านนี่เอาออกมากินทีละตัวได้เลย ทำไมทราบไหมครับ หัวกุ้งนี่คือบ่อเกิดของแบคทีเรีย ที่ทำให้กุ้งเนี่ยเสีย นี่แหละครับคือ value uniqueness
ถ้าพูดถึง basic สิ่งทอ ผมก็ไม่ทราบว่าในนี้ก็อาจจะมีคนที่ทำ basic สิ่งทอ ซึ่งเราหมายถึงตั้งแต่คุณปั่นด้าย คุณทอผ้าผืน คุณทำผ้าชุดทั่ว ๆ ไป ทอผ้ามาแล้วก็มาย้อม finishing เป็นสีตามลูกค้าต้องการทำเสื้อทำกางเกงอะไรอันนั้น ซึ่งเราก็มองว่าในอนาคตจริงๆเนี่ยสินค้าพวกนี้มันจะอยู่ได้ไม่ค่อยยั่งยืน เพราะฉะนั้นเราก็ทางบริษัทก็โฟกัสไปทาง special ก็คือสิ่งทอที่มีความเฉพาะนะฮะ
ขีดสามารถของการแข่งขันเนี่ย ทางด้านดีไซน์เนี่ยเราสูงกว่า เรื่องของ ความหลากหลายของงานดีไซน์ งานเชิงคุณภาพของเขาเนี่ยของเขาเนี่ยเป็นฐานผลิตให้กับส่วนใหญ่เฟอร์นิเจอร์ของเขาเนี่ยจะไปที่ตลาดหลักก็คือยุโรปกับอเมริกา แต่ตอนนี้ตลาดความต้องการทางด้านของตลาด ยู เอส กับ ยุโรปเนี่ยมัน decline ฉะนั้นเขาเขาก็ ตลาดเขาก็เริ่มตัน แล้วก็ภายในประเทศเนี่ย คืออยู่ซ้ำซากกับ solid wood เยอะ ก็เกิดความเบื่อหน่าย แล้วก็รูปทรงของ Architect ใหม่ๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นในทาง contemporary design modern style อะไรพวกนี้การการตกแต่ง ภายในที่อยู่อาศัย space planning ก็จะค่อนข้างที่จะต้องเป็น clean line straight ตรงไม่มี curve ไม่มีการแกะสลักอะไรมากมายนะครับอันนั้นเป็นเทรนด์ใหม่ของตลาดที่นี่ การตกแต่งบ้านก็จะไปด้วยกัน